ปฏิบัติธรรมแล้วสุดท้ายเราจะได้อะไร พระพุทธองค์ตอบว่า ไม่ได้อะไรเลย คนคนนั้นจึงถามต่อไปว่า ถ้าเช่นนั้น ท่านจะปฏิบัติไปเพื่ออะไรกัน พระพุทธองค์ทรงแย้มพระโอษฐ์ตรัสว่า แต่ตถาคตสามารถบอกเธอได้ถึงสิ่งที่หายไป นั่นก็คือ เริ่มจากความโกรธ ความหงุดหงิด ความกังวลใจ ความรำคาญใจมันหายไป ความทะยานอยาก ความอยากได้ อยากมี อยากเป็น อยากเด่นอยากดัง มันหายไป ความหลงตัวเอง ว่ากูเจ๋ง กูเก่ง กูแน่ มันหายไป ทิฏฐิมานะ ความถือตัวถือตน ความหยิ่งยโส มันหายไป ความหม่นหมอง ความวิตกกังวล มันหายไป ความเศร้า ความท้อแท้ มันหายไป ความกังวล ความไม่สบายใจ หายไป ความเห็นแก่ตัว โลภะ โทสะ โมหะ พิษร้ายทั้งสามตัวก็หายไป จนกระทั่งอวิชชาหรือความไม่รู้ที่ปิดกั้นปัญญาเนี่ย มันก็หายไป อันนี้คือคำตอบของพระพุทธองค์ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านสอนว่าผู้มีปัญญาจะไม่เอาชีวิตไปขึ้นอยู่กับปากและตาของคนอื่น ให้มองเห็นจิตและใจของตนเอง มีสติรู้จิตไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ดิ้นรนแสวงหาสิ่งหลอกลวงทั้งหลาย ใจเป็นอิสระต่อกิเลสทั้งปวง จะร้อนจะหนาว จะลุกจะนั่ง ก็มีสติอยู่เสมอ นี่แหละเรียกว่าการปฏิบัติธรรม